สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูยอดขายนะครับของผมนะครับ ร้าน Lazada ร้านหลักนะครับ ผมมี Lazada ประมาณ สี่ห้า ร้านนะครับ แต่ร้านนี้คือร้าน ร้านหลักของผมคือมียอดขายเยอะที่สุดนะครับ อาจจะไม่เยอะนะครับสำหรับคนที่ทำขายออนไลน์มานานแล้วหรือว่า มือเก่าๆเขานะครับ อาจจะไม่เยอะแต่สำหรับผมนะคือมันผมพอใจแล้วเพราะว่าผมทำงานประจำด้วยนะครับผมพาไปดูยอดขายนะครับ แต่ละเดือนนะครับ อ่านี่ยอดขายแต่ละเดือนของผมนะครับเนี่ยผมจริงๆผมเริ่มขายมาประมาณสักเกือบสามปีนะครับนะเกือบสามปีแล้วนะครับ เนี่ยยอดมันก็ไล่มานะครับจาก สามหมื่น ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมขึ้นมาเรื่อยๆประมาณสักปีนี้นะครับ ประมาณปีปีนี้ปีหกห้านะครับยอดมันจะพุ่งนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เพราะว่ามันเหมือน Lazada เขาดันร้านให้ผมนะครับ เหมือนมันขายดีขึ้นนะครับ แล้วผมก็เริ่มมีทุนด้วยนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าเดือนหกกับเดือนเจ็ดเดือนแปดอันนี้อันนี้ผมมีทุนนะครับ การขายของออนไลน์นะครับ ที่บอกว่าขายไม่ต้องใช้ทุนเนี่ยมันมีก็จริงแต่มันทำได้ยากมากนะครับสำหรับผมนะมันทำได้ยากมาก แต่ถ้าใครมีทุนเนี่ย ถ้าใครมีทุนมันสามารถทำยอดหนึ่งแสนนะครับหนึ่งล้านได้ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเรามองสินค้าออกแล้วนะครับ ถ้าเราเราขายมานานแล้ว เรามองสินค้าออกแล้วมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับทำการทำยอดขายแสนหนึ่งยอดขายล้านหนึ่งเนี่ย เพราะว่าเรามองสินค้าออกแล้วมันจะง่ายแล้วนะครับ วิธีที่ผมทำนะครับ ผมก็หาสินค้าจากจีนนะครับ ผมก็จะนำมาเทียบกับคู่แข่งนะครับ ว่าคู่แข่งขายราคาเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะนำทุนนะครับ มาเทียบดูถ้ามันพอสู้ไหว ผมก็จะเอานำเข้ามานะครับ แล้ว สินค้าชิ้นนั้นมันต้องขายได้แน่นอน เพราะว่า เราไม่ได้ขายแพง กว่าคนอื่นเยอะนะครับ เราขายพอๆกับเขานะครับ เพราะว่าเราได้ต้นทุนมาถูกพอๆกับเขา นะครับ อันนี้คือที่ผมทำนะครับ ทุกครั้ง ตั้งแต่เริ่มเปิดร้านเลยนะครับ ผมก็ทำมาประมาณนี้นะครับ แต่ผมทำชิวๆเพราะว่าผมไม่ผมก็ไม่ค่อยมีทุนนะแล้วผมก็รับราชการด้วย ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ ผมขายแบบนี้นะครับ ร้าน Shopee ด้วย Lazada ประมาณ สี่ห้า ล้านนะครับ Lazada ประมาณ สี่ห้า ล้าน แล้วก็ Shopee แล้วก็เพจ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับที่ผมขายตอนนี้นะครับ ยอดขายจริงๆถ้ารวมร้านนี้ด้วยนะครับเนี่ยร้านนี้ร้านหลักก็ประมาณแสนนะครับแสนอาตีไปประมาณแสนนะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับ แล้วก็ TikTok ด้วย Shopee ด้วย แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ ก็รวมกันก็ประมาณ เกือบ สองแสนนะครับนะยอดแต่ละเดือนก็เกือบ สองแสน กำไรผมก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะกำไรผมจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ Shopee กำไรน่าจะอยู่แค่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Shopee มันคู่แข่งเยอะนะครับ เจ็ด แปด เก้าหมื่นประมาณนี้นะครับเนาะแต่ละเดือนนะครับ สำหรับ สมัยนี้นะครับผมว่ามันหาเงินง่ายนะครับนะใครที่กำลังจะขายออนไลน์นะครับสำหรับมือใหม่ก็ลองเข้าไปดูคลิปผมนะครับ วิธีหาสินค้าวิธีเทียบสินค้าที่ร้านจีนนะครับนำเข้าก็นำเข้าง่ายมากนะครับ ก็ ลองศึกษากันดูนะครับ การทำรายได้เดือนละ แสนสองแสนนะครับ ถ้ามีทุนนะครับง่ายมากนะครับนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขออธิบายไว้แค่นี้นะครับ ก็ถ้ามีใคร สอบถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์ก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ